ศักดิ์จึกสวัสดีครับเมื่อนี้มาเด่นอีดาดครับมาเที่ยวอีดาด หาซื้อในอยู่ในกินครับเกิดตอนนี้ ซื้อเรียบร้อยแล้วกำลังสิพากันกลับครับรอรถ กับคิบุต โลตันครับคิบุตโลตัน ภาคใต้อิสราเอลครับนี่เข้ามาอีดาดครับซื้อของซื้อของอยู่ของกินครับ ว่าเบิ่งพี่น้องเพิ่นนั่งถ่ารถครับ ก็ หกเจ็ดคนครับมากันเมื่อนี้ ไปเบิ่งในอยู่ในกินเขาเจ้าครับ นี่ครับอากาศร้อนแล้วคนไทยเฮาในอิสราเอลกับ นั่งเศร้าห่มครับนะ แต่ละคนพี่น้องเฮา มาซื้อในอยู่ในกินครับเขาอีรัต เบิดเบิดจักบาทจักเช็คจักเช็คเช่ โอ้
หางว่าวเลยครับยาวเป็นหางว่าวครับ
เนี่ยพันสอง นี่นี่ พันสอง บ้านเฮาก็หมื่นสองครับ เดือนหนึ่งบ่พอได้ไปซื้อน้ำอาวีอีกน้ำซื้อน้ำรถช็อปอีกครับ คุณครับของอยู่ของกินเฮาไปเบิ่งทางพุ่น เดี๋ยวมีพี่น้องมาแต่ เพิ่นมาแต่คิวบูธอื่นกันกันครับ
สู้
เนี่ยบัดนี้เพิ่นมาแต่คิวบูธอื่นดอกนี่ เนี่ยของอยู่ของกินเฮาก็ใส่กระสอบ แม่นบ้านเฮากับพม่านะครับนี่
เช็ดเช็ด
ขายครับของอยู่ของกินเฮาเมื่อนี้ งุ่มเดือนมาบุญของเครื่องรอเครื่องดื่ม อันนี้พี่น้องเพิ่นมาแต่คิวบูธมาแต่คิวบูธเลยครับ
นี่ว่าฮารีบครับผมฟาร์มงัวฟาร์มงัว
นี่ว่าฮาดิ ฟาร์มงัว เฮ็ดงานฟาร์มงัวครับเงินก็ใครอยู่ตัวอยู่หั่น
ฟาร์มงัว ใครอยู่ครับพ่อได้ส่งลูกส่งเมียอยู่
เออพ่อได้ส่งลูกส่งเมียเนาะ ครับบ่ลืมผ้าขาวม้าหาอีสานบ้านเฮา อย่างนี้ก็เป็นขนมขนมบ้านเขาครับขนมขบเคี้ยว เพิ่นเอาซื้อไปขาย ขาย ในบ้งนะครับจักบ้งหยังท่อนน่ะ
แต่ในพวก
พ่อได้ค่าขนมขนมโอนบ้านครับส่งลูกส่งเมียคือเก่า ขนมตากแดดตากลมครับแดดก็ฮ้อนครับเดี๋ยวนี้ ยามมื้อเช้าเพิ่นหนาวอิสราเอลครับ ของอยู่ของกินเฮาโอ้ เบิดเกือบ คนละหมื่นนะครับนะ ถนนบ้านเขากลับรถก็กลับคือกันละอยากกลับไสก็กลับ รถบ้านเขา ผู้มาเร็วก็จอดสะรอเอา นี่เป็นห้างครับห้างมาซื้อของ เอาว่าน้ำมือวัน อิสราเอลครับ ห้างนี้ครับนี่ห้างนี้ครับ แล้วมีเดวี่อยู่ชัดจักก็ถือบ่ถือ รอรถครับ โอ้นะครับรถมาแล้วรถมาแล้ว รถมาแล้วครับ ขนของขึ้นรถบัส เตรียมของขึ้นรถ โยนขึ้นใต้ท้องรถนะครับปัน กาดไปใช้บุญ
มายิ้มอีกแล้วเพื่อนไง เอาอีกแล้วสูงกว่าที
เอาขึ้นรถ เออ เปิดแล้วเออ เออดีเดียวดีเดียว มาหอดหมองอยู่หมองเศร้าครับหอดแคมมาละ ลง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  ไอ้นี่ครับหอดแล้ว
มาเนี่ยคนละอย่างกันเลย
เอากับเขากับน้ำลง
เฮ้ยพวกนี้นะนะนี่
โอ้
เดี๋ยวไปถึงเขาเนาะเขาไม่ได้อยู่เขาเนี่ย
คนน้องบังคนน้องโอ้ แบบของ แคมเฮา ของอยู่ของกิน บ้านเดียวมาขายน้ำนี่เนาะ
ยามา
เฮ้ย ผมครับหลายครับ รวมกันแล้ว สองหมื่นสามหมื่นเนาะ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
ก็ได้สี่หมื่น นี่พันสอง นี่เจ็ดแปดร้อย
บิ๊กเก็บบาทบิ๊ก
นี่ห้าร้อย
ห้าร้อย
งาน สามหมื่นกว่าบาท โอ้ยเจ็ดหมื่นก็ได้เอาเจ็ดหมื่น สี่หมื่น
อืม เออตีไปละสามหมื่น
ตัวเขาก็ยังไงนะ
สามหมื่นกว่าคนนะครับ
ตัวเขายังไงก็ได้
รถไฟหิมะหาปัด ก็บอกเลย
จับ
โอ้บอกโทรบอกแก่นเนาะ มาหอดเดี๋ยวผมมีรถกลับบ้านครับ เออรถรอรถโอ้คุณครับรถแท็กซี่มาต่อแท็กซี่เขาอีกเทื่อนึงนะครับ คุณแท็กซี่กำลังมารับ <laughs> แท็กซี่ในคิวบูธครับ
จับเป็นอย่างนะแท็กซี่แท็กซี่บริการ มันรออยู่แล้วจับรอมาอยู่แล้วมันนั่งครบสองสามรถ
แท็กซี่
เอ้า
แท็กซี่กำลังมาครับโอ้
ของฟรีไม่มีหรอกครับ
<laughs> มาครับอันนี้แท็กซี่ มุกดาหารครับ โอ้ยนะพี่น้องไปกันบ้านครับโอ้ ขนของกันรถกลับกันครับบัน